โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็กลับกันมาอีกแล้วกับเกม War Thunder ซึ่งก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ ก็เกมโชกุนสองก็เดือดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าซีหรือใครสักคนในทีมงานนั้นได้ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค ก็ผมได้แปะถึงวิธีการแก้แล้วนะ ซึ่งวิธีการแก้นี้ผมก็เอามาจากคนอื่นคนอื่นด้วย ก็ขอขอบคุณเขาแล้วกันนะ โอเค ก็ผมนั้นก็ได้หาเกมที่จะเล่นหลังจากซีรีส์เอ่อ Historical Battle ของโชกุนสองจบลง ซึ่งก็นะ ผมหาได้อยู่แต่เกมที่ผมหาได้มันก็คือ Horoku ซึ่งก็ ผมนั้นก็ไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งในนั้นเลย แล้วก็ผมอายุ สิบแปด ปีด้วยไม่แปลกที่จะมีเกมอะไรพวกนี้โผล่มาด้วย <laughs> เกมที่ด้านบนอะ โอเคก็ทุกครั้งที่เราจะมาเล่นเกม War Thunder เราต้องทำสิ่งนี้ก่อนนั่นก็คือลดเสียงจากมา volume ให้เหลือ เอ่อสัก ห้าสิบแล้วกัน <laughs> โอเคก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรถถังที่เราจะมาเล่นกัน ซึ่งแน่นอนไม่ใช่โฮโลเนี่ย ซึ่งผมเอาโฮโลมาเพื่อฟาร์มเงิน ไม่อย่างนั้นผมไม่ได้รถถังที่เหลือนี้หรอก โอเคก็รถถังวันนี้ก็คือ เอ็ม สี่สิบเอ็ด เอ วัน ซึ่งก็เป็นรถถัง light tank ซึ่งต่างจาก เอ่อต่างจาก เอ็ม ยี่สิบ ยี่สิบสี่ อยู่นิดนึงนั่นก็คือ อันนี้นั้นไม่มี smoke แล้วก็แต่คันนี้นั้นมีทางด้านของ Night Vision ซึ่งก็นะ ผมมองว่าเราคงจะไปได้ดีที่ บี อาร์ ที่ หกจุดสาม เนี่ย โอเคก็กด Start ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ไม่แปลกหรอกผมกด skip อยู่แล้ว โอเคได้เป็นด่านคาเลไลก็ ด่านนี้เป็นด่านที่เราเล่นหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าคุณถามหาโฮโร <laughs> แล้วก็รถถังคันอื่นก็ คุณน่าจะเดาได้ไม่ยากนะ ถ้าหากคุณเป็นคนเล่น War Thunder นั่นก็คือผมเอาไปแล้ว เออ เอาไปสู้แล้วก็ <laughs> สภาพคือมันเละ โอเคก็ผมกลับปรับกราฟิกสูงสุดได้แค่นี้เอง ขอยอมรับเลยว่าปรับสูงสุดได้แค่นี้ แล้วก็ถ้าหากคุณถามว่า Night Vision ของผมนั้นเป็นไง สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็น Night Vision ก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ ก็ใช่ละ ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แถมถ้าหากมองตรงนี้ก็แสงสว่างมากด้วย โอเค พอแค่นี้ดีกว่า โอเค สถานที่แรกที่เราจะไปนั่นคือจุดนี้ ซึ่งอยู่ตำแหน่งตรงบริเวณตรงนี้ โดยเป้าหมายของเราก็คือเราจะมานั่งเนียนอยู่ตรงนั้น แล้วก็หวังว่าคงจะไม่มีใครสงสัยเรานะ แล้วก็เอา artillery ลงไปตรงนั้นหน่อย เพื่อความสนุกสนาน โอเคไปไปไป แล้วก็ผมก็ลืมเอา backup มาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ขอร้องละ ขอให้มี backup หน่อย หวังว่าผมคงไม่ลืม backup นะ โอเค บริเวณตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก นั่งรออยู่ตรงนี้ แล้วก็รอไปเรื่อยๆ แต่ผมว่าผมน่าจะสปีดเวลาไปเลยแล้วกันนะ เอ่อ สวัสดีพวก เอ่อ โทษทีนะที่ขวางทางแต่ โอเค โอเค ไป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 เลยพวก ไปเลย ไปเลยพวก ไปเลย ไปเลย ไปเลยพวก ไปเลยพวกอะเฮ้ย มัน มันจะเป็นไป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  เดี๋ยวเราคุ้มกันหลังนายให้ โอเค ศัตรูอยู่ด้านหน้านะ โอเค ตอนนี้ศัตรูยังไม่มา ศัตรูกำลังเข้าจุดบาโวไปแล้ว โอเค ศัตรูนั้นยึดจุดบาโว แล้วเราก็นั่งเนียนไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน เนียนๆไว้ เนียนไว้ก่อน เอ่อ พวกนายเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นใช่ไหมนั่นนะดูจากสภาพเนี่ย อ๋อโอเค ดูเหมือนว่าดูเหมือนเพื่อนเราจะเจอคนหลายคนแล้วก็สโมกปิดทางเยี่ยมไปเลย โอเค บริเวณตรงนี้แล้วกัน ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูกำลังเดิน ขับออกมาหรือเปล่า ก็ดูเหมือนว่าจากแผนที่แล้วก็ศัตรูก็มีการออกมาอยู่นะ เอิ่ม โอเคศัตรูน่าจะกำลังออกมาอยู่ ขอร้องแหละช่วยออกมาหน่อย อ่า เห็นละ ก็ ผมยิงโดน transmission น่ะ พวกจะฝากจัดการด้วย มีศัตรูอยู่ด้านหน้านะ มีศัตรูอยู่ด้านหน้านะพวก <laughs> ยิง transmission ไปแล้วนัดหนึ่ง <laughs> โอ้ย นายก็เป็นรถถังญี่ปุ่นใช่ไหม แต่โทษทีนะนัดนี้เราพลาด เฮ้ย โอเค โอเค โอ้ย นัดนี้เราพลาดแฮะ ยิงไม่โดนจุดสำคัญ อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย cannon barrel เขาแตกละ ยิงได้เลย อ่ะ โทษทีพวก โทษที โทษที โอเค ยิงเข้าจุดสำคัญไปละ เอ่ออันนั้นเป็นเครื่องบินใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ละ โอเคเข้าชาร์จไปละ เข้าชาร์จเข้าชาร์จเอ่ม ซ้ายทีขวาทีเสียงทางซ้ายมือน่า ไม่น่า ไม่น่าดีใจเลย ซ้ายมือหรือขวามือนะรถถังคันเมื่อตะกี้น่าจะขวามืออ่ะนั่นไงเจอละ สวัสดีพวก เอ่มอ่าผมยิงผิดตำแหน่งโทษทีโทษที เดี๋ยวรีบเดี๋ยวรีบทำให้ตายแล้วแหละ อ่า อยู่นิ่งๆหน่อยนะอยู่นิ่งๆหน่อยนะอ่าตรงนั้นแหละ เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเหมือนว่า ทำไมมากันเยอะจังเนี่ย โอ้ ผมไม่แน่ใจนะว่าเสียงระเบิดเมื่อกี้มันจะ ดังไปหรือเปล่า แต่ผมรู้เลยว่าด้านหน้ามีตัว ผมรู้เลยว่าด้านหน้ามีตัวแน่สโม เอ่อ mark ตำแหน่งไว้เพื่อนก่อนแล้วกันนะ แล้วก็จัดการที่เหลือด้วยนะพวก เราจะไปโอ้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  เอิ่ม <laughs> เกือบไปละ เกือบคว่ำแล้วเมื่อกี้ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วกันนะตรงบริเวณตรงนี้เพื่อที่จะดักยิงพวกนั้น แล้วก็หวังว่าโอ้ตรงนี้ดูดีแต่ว่ามันมันโล้นไปหน่อยอะต้นไม้ไม่ค่อยมีไม่เหมาะสำหรับญี่ปุ่นถ้าตรงนี้มีต้นไม้อยู่แต่ อ่า แต่ เห็นศพตรงเห็นเอ่อ รถถังที่โดนระเบิดตรงนี้ไปดูไม่ค่อยดีเลย งั้นขอมาทางนี้เลยแล้วกันนะ โอเคโอเคบริเวณตรงนี้อ่าดูเหมือนจะมี อันนั้นเพื่อนใช่ไหมน่าจะเป็นเพื่อนละ อ๋อ ดูเหมือนว่าไกจินจะทำระบบดินแปลกๆฮะ อืมโอเคโอเคบริเวณด้านหน้าน่าจะมีหนึ่งตัวเออ โอเคน่าจะมีอยู่หลังตรงนั้นหนึ่งตัวอ๋อตรงนั้นก็เป็นรถถังระเบิดไปขั้นหนึ่งแล้วก็ อ่าผมไม่ไว้ใจตรงนั้นเลย แล้วก็เครื่องบินลำนั้นบินแบบแปลกๆแฮะ เพื่อนบอกว่ามีตำแหน่งศัตรูอยู่ตรงนั้นเหรอ แต่ตรงนี้เรายิงไม่ได้นะ โอ้ เห็นเครื่องบินแล้วหมั่นไส้ แต่เครื่องบินรุ่นนี้ ดูจากป้อมดูจากปืนแล้ว เขายิงเข้าเราเข้าแน่นอนอะ <laughs> ดูจากปืนแล้วเนี่ยเขายิงเราเข้าแน่ คันนั้น เอ้ย ลำนั้นก็โอเคโอเค เขายิงเราเข้าแน่ ถ้าหากเขาตั้งใจยิงเราจริงๆนะ โอเคโอเค ไม่มีไม่มี โอเค ก็ เพื่อนเรานั้นล้มไปละ โอเค ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะชนะขาดลอยเลย แล้วก็ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากด้วยซ้ำเนี่ย นอกจากยิงพวกเครื่องบินเนี่ย อ่าใช่ เหลือแต่ยิงพวกเครื่องบินเนี่ย เอิ่ม โอ้ ไม่ทันแฮะ ก็ดูจากท่าทางแล้วทีมเราน่าจะชนะไปแล้วแหละ แล้วก็เรายึดครบทุกจุดละ อ๋อ นั่นเป็นเสียงเพื่อนเนาะ โอเค เดินทางดีๆนะ ไอ เอส โอเค ก็ดูท่าทางแล้วจุดนี้ศัตรูก็ไม่ค่อยกล้าเกิด เอ้ยเดี๋ยวแต่เพื่อนเราหายไปหมดเลยนะบริเวณตรงเนี้ย อืม แต่บริเวณตรงนี้ก็ไม่น่าเข้าไปด้วย เพราะมันเป็น เอ่อ เขต spawn camping แล้วถ้าหากเข้าไปในนั้น แล้วก็นะ โอเค ก็เกมนี้ก็น่าจะชนะแบบขาดลอยเลยแล้วแหละ ก็ถือว่าเกมนี้ก็ดักได้หนึ่งคัน แล้วก็คันนั้นก็เป็นเสือใหญ่ด้วย <laughs> เป็นเสือจ่าฝูงเลยคันนั้นอะ โอเค ก็ ไปต่อกับตาถัดไปเลยแล้วกันนะ อ่า ตานี้มันจับขี้ เอ่อ มันจับคิวเร็วมากเลย ผมลืมกดอัด โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่า เราจะเข้ามาช้ามากเลยแฮะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เราก็มีระบบเบรกละ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ก็ถ้าหากเป็นด่านเป็นแสง เอ่อ เป็นพวกหิมะอะไรพวกนี้ ขอลอง night vision หน่อย อ่า อย่างที่คิดเลย สว่างจ้า โอเคก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่บริเวณแถวนี้เลยแล้วกันนะ ตามคันนู้นไปอะ แต่ว่าเรามาช้ามากเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาดักอยู่แถวๆบริเวณแถวๆนี้แล้วกันนะ เพราะว่า เรามาช้าแล้วก็ เราต้องระวังบริเวณตรงนี้ด้วยถ้าหากศัตรูเข้าจุดก็คือให้ปล่อย artillery ลงแถวนี้ได้เลย อ้อดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะเจอตัว ฮะ โอเค แถวนี้ไม่น่ามีอะไรมาก ตู้ยังไม่เข้าจุด แล้วก็บริเวณบ้านตรงนี้ขอดูแผนที่หน่อยนะ เออไม่ใช่ไม่ใช่แผนที่แผนที่แผนที่ บ้านตรงแถวนี้ก็ถ้าหากลงมาทางนี้ก็เดินเข้าไปทางนี้ได้ โอเคเข้ามาตรงนี้แล้วก็โอเคดูเหมือนเพื่อนเราจะเจอตำแหน่งตรงนั้น โอเค artillery ลงไปเลยแล้วกัน ดูเหมือนว่าจะมี request ดูเหมือนว่าจะมี request จากเพื่อนเราแฮะ เออแต่ก็ช่างมันเถอะ ยังไงซะเราก็ไปไม่ทัน โทษทีนะพวกแต่เรามาไม่ทัน เฮ้ยบริเวณตรงนี้ยิงได้นะ โอเคด้านหน้า ด้านหน้ายังไม่มีใครโอเค โอเคบริเวณตรงนี้แหละ ก็ทำตามปกติเลยนั่นคือการ ล่อเหยื่อ ล่อเหยื่อของเราที่ ขอร้องละขอให้เป็นเหยื่อที่เรายิงเข้า อ่าเหลือเหยื่อตรงนั้นโอ้ คันนั้นเรายิงเข้ายากนะนั่นน่ะ ขอย้ำเลยว่านะว่าคันนั้นเรายิงเข้ายากขอไม่เอาคันนั้นนะ มาร์คให้เพื่อนเรานะเพื่อนเห็นอยู่ใช่ไหม ถ้าหากคันนี้ยิงก็คือเราถอยเลย อ่า โอเค mark ไปแล้วสองคันโอ้คันที่สามมา คันที่สามมา mark ไปอีกรอบหนึ่ง เอ้คันนั้นเรายิงได้ บูม เอิ่ม อืมโอเคโอเค เล็งเล็งเล็ง โอเคเขายังไม่รู้ตำแหน่งเราเขายังไม่รู้ตำแหน่งเรา อู้ สองนัดสองนัดเมื่อกี้นี่ใช้ได้ แล้วก็หวังว่าคันนั้นเขาจะไม่รู้ตัวนะ ขอร้องละอย่ารู้ตัว เอิ่ม
Attention to the map. Another zone captured. We have the advantage.
สภาพตอนนี้นั่นคือตรงนั้นเละเลย หลังจากที่เรา mark ไป โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีทางด้านของเพื่อนเรานั้นกำลังเดินทางเข้าไปละ แล้วก็ทำให้เรารู้เลยว่า นั่นมันตูเตลนี่วะ <laughs> ตูเตล โอเค เรามีทางด้านของ Destroyer เข้าไปอย่างนั้น เราก็ไว้ใจหน่อย ถึงแม้ว่าเราจะไว้ใจไม่ค่อยอันนั้น แต่นั่นคือตูเตลเลยนะ แล้วก็เสียงยิงยิงมาจากทางซ้ายมือด้วย อ้อ นั่น อ้อ โอเค มี มีตรงนี้ด้วย มีตรงนี้ด้วย โอเค ตูเตลเราจัดการได้แล้วอีกหนึ่ง โอเค คือตอนนี้สถานการณ์คือเราออกไปไหนไม่ได้ เราออกไปไหนก็ไม่ได้ ไปด้านหลังก็โดนนั้น ไปด้านหลังก็โดนไอ้รถถังที่ยิงไปนัดเมื่อกี้ ไปด้านหน้าก็โล่งเกินไป สถานการณ์คือเราออกไปไหนไม่ได้ละ ต้องคอยเล็งตรงนี้เข้าไว้ เอิ่ม รู้สึกว่าเหมือนว่าด้านหลังจะด้านหลังไม่มีใครใช่ไหมเมื่อกี้ เอนจินของเราใช่ไหม น่าจะใช่ละ เอิ่ม โล่งจังแฮะ แถวนี้นี่มันโล่งผิดสังเกตเลย อืม ไม่มีใครมาทางนี้เลย เสียงเครื่องบินเจ็ตนี่ค่อนข้างน่ากลัวเลยฮะ ถ้าเราไม่ผิดเครื่องบินเจ็ตลำนั้นสามารถยิงเราได้นะนั่นนะ ถ้าหากให้ผมเดาอะ เราเกาะไม่ได้หนาอะไรมาก แล้วก็เสียงปืนอยู่ด้านหน้าแฮะ เฮ้ย ผมเห็นอะไรแปลกๆตรงนั้นน่ะ อันนั้นไม่ใช่อะไรใช่ไหม แต่ที่แน่ๆทางขวามือเราอ้อนั่น ขวามือเราและซ้ายมือเรา ทางซ้ายมือเรามี หนึ่งตัวแล้วก็ ทำให้เรารู้เลยว่าเราออกไปไม่ได้ อืม แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้ตัวที่เรามองไปเมื่อกี้เขาน่าจะเข้ามาละ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะโดนยิงละอ่าตัวที่เรา mark ไปเมื่อกี้โดน โดนยิงแล้วเรียบร้อย แล้วก็ดูเหมือนว่าด้านนอกจะมีตัว ดูเหมือนว่าด้านนอกจะมีรถถังคันหนึ่งที่ อยู่บริเวณตรงนั้นแล้วก็ พยายามแฟงเนี่ยนะ ด้านหน้ามีอะไรไหมเนี่ย อย่ามีเลยแล้วกันนะ ดูเหมือนว่า ด้านหลังเราเขาจะไปแล้วแหละคนที่คอยคุมด้านหลังอะ อืมอ้อด้านหน้าจะมีตัวหนึ่งฮะ ด้านหน้าจะมีคันหนึ่ง โอเคเสียงเสียงปืนใหญ่แล้วก็ดูจากควันแล้วก็น่าจะอยู่ด้านหน้าเราอ้อนั่นไงเจอละ โอเคตำแหน่งเรา mark ไปให้เพื่อนละ แล้วก็ดูเหมือนว่าตำแหน่งที่เรา mark เขาจะอยู่ตรงนี้ด้วยกำลังเพื่อนเราน่าจะเห็นตำแหน่งเขาละ โอเคก็ตอนนี้ก็คืองานว่างละ โอเค ระเบิดลงเกือบโดนพวกฝึกมาอีกหน่อยนิดนึง ก็น่าจะยิงน่าจะ ระเบิดน่าจะลงโดนแล้วแหละถ้าหากนายฝึกมาหน่อยอะ กับเครื่องบินลำนั้นอะ อืม อืมเล็งเล็งเล็ง โอเคปืนของเขาโดนยิงแล้วเรียบร้อย โอเค เขายังไม่รู้ตัว เขายังไม่รู้ตำแหน่งเราเลย เยี่ยม ทีนี้เราก็ยิงเขารัวๆได้ อู้ King Tiger เราจัดการ King Tiger ไปอีกแล้วอีกหนึ่งคัน เยี่ยมไปเลย จะมีแค่ King Tiger ใช่ไหมเนี่ยที่เราจัดการได้เนี่ย
Another zone captured. We have the advantage.
ด้านหลัง โอ้ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> เออสองตาละ น่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วนะเนี่ย เออ แต่ถ้าตัดมาก็น่าจะนั่นอยู่ อ้อแล้วก็ได้ฟิลเตอร์มา ซึ่งก็เอาอัพ engine engine ต่อ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ แล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะได้เงินมาเพิ่มมาจากเดิม สองร้อย ความจริงก็ร้อยหนึ่งนะ เอ้ย ไม่ใช่ สองพัน สองหมื่น ความจริงก็น่าจะหนึ่ง หนึ่งหมื่นด้วยซ้ำเนี่ย เพราะผมไม่ได้ ไม่ได้เปิดอะไรพวกนี้เลย โอเค ก็ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะพูดจบยังไงดี ก็เป็นว่าเกมนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลย สิ่งที่เปลี่ยนไปที่ผมสามารถสังเกตได้นั่นคือค่าซ่อมของไอ้พวก รถถังอะไรพวกนี้ แล้วก็ เมื่อกี้เขาแซงกันหรือว่าเขาทะลุกันอะ โอเค ก็ มีสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเสียงเสียงของพวกครูอะไรพวกนี้อะไรพวกนี้แหละ ก็สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงของเกมนี้นั่นคือความสนุกอะไร แล้วก็ balance ที่มันค่อนข้างที่จะแปลกๆ <laughs> แล้วก็นะ ไอ้ bug ที่ชน bug ชนของล่องหนอะไรพวกนี้ อ่า กระสุนทะลุรถถังอันนี้ยังไม่แก้ ก็นี่นะ สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงที่ผมสามารถสังเกตได้ โอเค ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรต่อ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ